สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพันธรัตน์1999นะครับผมนะวันนี้นะฮะเป็นโอกาสที่ดีมากนะฮะเข้ามาใหม่นะสำหรับใครที่หารถตู้นะ ไว้ใช้สำหรับครอบครัวใหญ่นะหรือไว้วิ่งรับจ้างวิ่งงานนะถือว่าคุ้มๆเลยนะฮะ กับปี 2021 นะคันนี้เป็น Toyota Hiace นะฮะ เป็นตัวหน้ายาวนะเป็นรถตู้หน้ายาวนะครับผมนะนี่นะฮะ สวยมากนะสีขาวเดิมนะครับผมนะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะนี่นะครับผมนะถือว่า เป็นรถที่ขับดีนั่งสบายนะครับผมนะต้องบอกเลยนี่นะฮะถ้าใครมีโอกาสได้นั่งได้ขับนะฮะเจ้าโฉมหน้ายาวนี่นะต้องบอกเลยว่าโอ้โหนะเป็นรถที่ขับดีขับมันมากนะฮะยิ่งวิ่งต่างจังหวัดยาวๆนะโอ้โห สุดคุ้มเลยนะครับผมนะ มาดูนะฮะภายนอกนี่นะฮะ กับบอดี้ใหญ่ๆเลย นะบอดี้ใหญ่ๆเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะโอ้โหสวยมากนะครับผมนะคันนี้ นะฮะเป็นสีขาวเดิมจากโรงงานนะครับผมนะล้อแม็ก นะฮะเป็นล้อแม็กเดิมนะเป็นล้อแม็กกระทะเป็นล้อแม็กกระทะแล้วกันนะนี่นะฮะพวกโช้คพวกอะไรต่างๆนะครับผมนะ เป็นของเดิมหมดเลยนะ พวกแหนบพวกอะไรเงี้ยไม่เคยเสริมนะไม่เคยเสริมไม่เคยโหลดนะครับผมนะมาดู นี่นะครับผมนะ โอ้โหสภาพด้านหลัง นี่นะครับผมนะ คือรถมันสวยงามเดิมอยู่แล้วนะครับผมนะแถมมีกล้องหลังอีกมีเซ็นเซอร์อีกนะฮะ2จุดเลยนะครับผมนะ นะฮะคือเอาเป็นว่านะคันนี้เอาไปใช้งานได้เลยนะเอาไปวิ่งรับงานได้เลยนะมาดูข้างใน นะต้องขออภัยนิดนึงนะรถยังไม่ได้สปาเดี๋ยวให้ดูกันสดๆแบบนี้กันก่อน นะครับผมนะ นี่นะฮะโอ้โหภายในนี่นะฮะสวยสดงดงามจริงมากคอนโซลนี้ใหญ่ๆนะฮะดูนะฮะใหญ่ใหญ่มากนะครับผมนะ ภายในสะอาดสวยๆเลยนะครับผมนะขอดูข้างบนหน่อยเพดาน เพดานสะอาดสะอาดเลยไม่มีคราบมือนะข้างหลังเหลือไปข้างหลังเห็นไหมฮะ นี่คือแอร์หลังนะครับผมนะแอร์หลังใหม่ป้ายแดงเลยนะ นี่นะฮะ เป็นชุดแอร์ของ Majesty เลยนะครับผมนะ นี่นะครับผมนะใครที่เอาไปนี่คุ้มๆเลยแอร์ข้างหลังนี่โคตรเย็นเลย ดูโซนแอร์ก่อนนะครับผมนะ เป็นแอร์ราวนะฮะ นี่นะเย็นฉ่ำๆเลยนะใครที่ต้องการรถตู้แบบพร้อมๆวิ่งงานนะหรือใช้ในครอบครัวคันนี้เหมาะมาก เบาะมีครบนะครับผมนะ มี4ตอนครบเลยนะครับผมนะ นี่นะฮะโอ้โหเบาะในลายสวยๆมากเลยนะครับผมนะนี่ดูพื้นนะฮะดูพื้นนี่นะครับผมนะรถใช้ดูแลรักษาดีมากนะฮะ นี่นะครับผมนะอันนี้อะไรนี่นะฮะอันนี้อุปกรณ์ อุปกรณ์ติดรถนะยังอยู่นะนี่นะฮะเล็กๆน้อยๆอย่ามองข้ามเลยทีเดียวนะเป็นของที่ติดมาจากศูนย์จากโรงงานเดี๋ยวขอปิดเลย นะฮะ นี่ นะประตูสไลด์ ข้างเดียวนะครับผมนะสำหรับตัวไฮเอทนะมาดูข้างหลัง นี่นะครับผมนะ ความพิเศษของเบาะหลังสุดนะ เบาะชุดนี้หลังสุดมันจะพับด้านข้างได้ นะ ถ้าไม่มีผู้โดยสารนั่งข้างหลังนะคุณพับเก็บด้านข้างได้เลยนะนี่มันจะมีตะขอล็อกตรงนี้นะครับ สองจุดเลยนะ นี่นะฮะขออภัยนะไม่ได้สาธิตให้ดูนะเพราะว่าเบาะมันหนักนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับผมนะ มาเลยนะฮะมาเลย ฝั่งคนขับนะ โอ้โหนี่นะฮะ นะเป็นออปชั่นไฟฟ้านะ นี่นะครับผมนะข้างในก็ สวยงามเดิมนะฮะรถใช้งานน้อย นะไมล์คันนี้อยู่ที่ 240,000 เองนะฮะ ดูสภาพเบาะนะครับผมนะ สภาพเบาะสวยๆสดๆแบบนี้เลยนะครับผมนะนี่นะฮะให้ชมกัน สดๆใกล้ๆแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องนะครับผมนะ เครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนแป๊บหนึ่ง เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 นะเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะ เครื่องอยู่ด้านหน้านะครับผมนะเป็นดีเซล 2.8 เดิมมากใหม่มากนะเครื่องไม่เคยแกะดูคันหน้าก่อนเลย นี่นะฮะ โอ้โห นะน็อตเนิร์ดไม่เคยถอดนะครับผมนะคันหน้าสวยๆเดิมๆนี่นะฮะ ใหญ่ๆกว้างๆเลยนะ ขอดูฝากระโปรง นี่นะฮะสติ๊กเกอร์จากศูนย์จากโรงงานอยู่ครบหมดเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาฟังราคากันเลยดีกว่า นะ สำหรับใครที่หารถตู้อยู่นะครับผมนะคันนี้ตอบโจทย์มากนะใช้ครอบครัวหรือไปวิ่งงานรับจ้างก็ดีนะฮะ ผมให้ราคา 757,000 บาทนะไฮเอทนะโตโยต้าไฮเอทปี 2021 นะ ฟรีดาวทุกอาชีพเลยนะครับผมนะผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ 15,000 เท่านั้นเองนะใครสนใจนะฮะ 0815198985 นะครับผมนะเบอร์พี่พันธ์นะหรือจะเป็น Line แอดนะฮะ @dpr1999 นะหรือใครอยากจะมาลองขับมาดูตัวจริงมาได้เลยที่ถนนรามคำแหง 164 เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 นาฬิกาจนถึง 1 ทุ่มนะใครจะจัดไฟแนนซ์นะต้องรีบมานะครับผมนะใกล้จะสิ้นปีแล้วเหลืออีกไม่กี่วันนะครับผมนะวันนี้คลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ